ละลายขนาดเนาะอ้าย
ไผตักก่อนกับผู้นั่นแล้วได้เปรียบโว้ย
เอาฝ้าวตักนะแม่สะอ้าย
มาน้ำลังนะลูกชิ้นบ่มี
นี่นะร้อยถ้วยนี่นะนี่นี่นี่ร้อยเอาไปเลยใหญ่ก็เอาไปเลยลูก
ค่อย
นี่นี่อ้ายตัวลุ่มนี่เอาตัวลุ่มเอาเจ้านะเอาตัวลุ่มนี่
แม่ยังสู้บัดนี้เขาผูกแขนแซ่ๆสู้กับบ่ได้สนใจแล้วบ่สู้อ๋อสู้เขาเป็นจังซี่เนาะ งานของเขา อืมแล้วแต่ซะ
งานของเฮาเขาเชิญมากินเนาะ
อืม
มาเนี่ยแม่ผม ปลาเศร้าเลยบ่กินกินเลย
อีแม่อีแม่คือบ่เอิ้นนะผัว
มาเด้อมาเด้อคันย่อแล้ว
น่า
บ่ได้ย่ออีแม่ย่อแล้วค่ะ มาก่อนได้ตอนน้ำลังได้น้
อีเอื้อยเห็ดแบบเต็มที่แล้วมึงรู้ผู แล้วสวดโจโก้ อืม อยู่ทางไหนแม่ อยู่ทางไหน
ำ
พอแล้ว
ถวยถวยตัวน่ะเองเองเอามาให้บามีโดยเฉพาะนะฮะ
ของหนูได้สั่ง
นี่ไงนี่
มันน้อย
เด็กกระซ้ำนะเยี่ยตัวน้อยๆนะ
เอาตัวตัวใส่ข้าง
เราหิวเขา
ถูกใจได้กินเค้ก
เฮ้ยมันน้อยพอดบ่ให้สักพัน
ไอ้ขนาดเกรงใจนะน่ะน่ะ
แต่พี่น้องมีตีนไก่ลูกชิ้น
จริงๆนะมันอยากได้คันซามใส่อันใส่หัวปีนั่นไม่ใส่เด้นะ เด้นะมันจะใส่คันซามใส่หัวปีฮะเนาะ
แต่งั้นเด้อไม่เด้อ
เอาเจ้ยเอาเบิ้งเจ้า ขัดแน่แน่นี่
เดี๋ยวจะจับ
ตัวสิไปกินอยู่ใช่ไหมก่อน
อยู่นี่แล้วนั่งอยู่นี่แล้ว
เอาน้ำมาเสียเลย
กินจะคนนี่
โอ้โหจะคนไหนผม
ลูกพายสู
มาตะวันนี่ผมมามื้อ
ถามไปละลายแม่
บ่ได้มีแต่คงบ่ได้มีอะไรบ่
ไม่เอา
มือนี่นี่อ้าย
ไปกรุงเทพบ่
นั่งกินอยู่พัดลมเลย
ฮะ
นั่งอยู่ว่า
ไปบนซ้อมเขาบ่ แล้วจะไม่ได้
เป็นไปเทิงบ่
เพราะ
เนี่ยขึ้นมาบางนี้ขึ้นมา
เอาไปเฮ้ยน้ำนี่
พ่อไป
เอาน้ำนี่ไปเฮ้ย
บัก
ตั้งกันในตัว ตั้งกันในตัว
ไอ้เที่ยงเด้
ไอ้เจ้งไง รู้แล้วจักเราสิอยู่ในไหนบางทีเราก็ไป
มามาพี่น้อง
ไปไซเบอร์ละสูเมื่อนะบางกี้นะเสียงไห้เสียงห้องสนามหวั่นไหว
เราก็อยู่น้ำเหลือง
มาตักให้แม่ซ้อนแน่
ย่างบ่ได้แม่สิเป้าเอง
แม่เอาจะจับเอง
แม่ เขาถามหาเฟซอีแม่ซ้อนว่าเฟซสื่อในใดลูกเลยว่าแม่ยายซ้อนที่เขี้ยวนั่นว่ะ
ตาแจ้งพวกโลกหาเพชรกันได้ยังไงเอ้ย
ก็ไม่ใหญ่ซ้อนที่เที่ยวอยู่คนเดียวปากบ่เศร้า
ว่าแม่อยู่คนเดียวกับปากอยู่ติ
ปากบ่เศร้า
โอ้ไปกินข้าวปุ้น
ตอกเรา
แม่อะไรง่วงกายเมื่อไหร่แม่ชื่อ
มันเผ็ดเยอะน้ำมันนะ
ใจเจ้าบ่ได้ยิน
เนาะ
เฮ็ดทำกิน
อืม
อีแม่พี่แหละดำหน้าแล้วเมื่อสวยเลย
อืมแล้วแล้ว
ไปแม่ผู้พาลูกเขาไปกินปู
แต่กินเลยแม่กินเลย
เจ้าหางไก่ แม่จับ
เฮ้ยมึงบอกมึงอยากเลย เอาบ่
กูบ่อยาก
เอาเลยเอากับปุ่นใส่อีแม่นะ
บักอ้วนมึงคือบอกกินข้าวปุ้น
เออกูใส่ลูกกูกินแทน
นะเบิ่ง
มันอยากกินเค้ก
โอ้ยอิ่มนี่นะนี่นะนี่เอ้า
อ๋อ
มันดำ
ผู้ลูกผู้
ก็อิ่มเลย
เอาไปข้าวปุ้นเร็วๆเอาไปข้าวปุ้นผู้ โพดโพดแล้วอื้อหือ
เอาน้ำไหล
กินตามให้แม่นะ
โอ้ยจะกันลูกอันเฮ้ยตัวจะกันลูก
ถอยมาแพงท
เป้าดิ เอาเค้กอันนั้นด้วย
อืม
ำกินน้ำแดง
อืม บ่แซ่บบ่ทนสวยแป้งนัว
แม่มันเบิดเลยตา
ชูพากินได้จู่เลย
อย่าเห็นดูมันเปื้อนแอะ ยา
น้ำมันยังหมอนนั่นอยู่ท้อง
กิน
อยู่ไทยเขาเจ้ากินข้าว
มาจ่องด
แม่มินี่กินไผ่ตู้
ไว้มากินไอ้น้ำโคกหน่อยไปแล้วมีมา
เอามันบ่จะหอมมือเธอว่ะ มันบ่จะหอมคือไผ่ตู้ลาว
เข้ามาใส่
อัน แม่ใหญ่มีอามาตั้งแต่
ตวน
หมอเป็น
ถ้าไอ้ตู้ครับ
เอาตัว
ปลูกอันในมันนั่น
ถุย
เขาใน
เอาให้บักอ้วนนะ
อยู่โรงงานอันเคยอยู่กับ
มันมัน
เขาปลูกบริหอมนะ
มันมันบ่จะหอมแม่มินี่
เอาเอาอีกเอาอีก โอเคพอก่อนบ่อิ่มยังเพิ่ม เอาลูกชิ้นเอา
เขาปลูกเอาในมันนั่นเลย
เอาลงอีกน้ำมันนะ
ต่างมันกับเบิดได้บัว เฮ็ดคือเก่า
อืมพอ
แซ่บพี่น้อง
ไปจูบนั่นน่ะแห่งกับเพชรแล้ว
กูไปนั่งกินนะพูดลูกพูพูพู นะพู
เจ้าเจ้าเจ้าจะหวดขอเด้อ ไปแล้วจอกนะเฮ้ย
เอา เออลงทางพูก็ได้ มาขึ้นนะพี่ ถ้วยแพ้นี่ คือมีแต่น้ำ อีเอ้ยนี่มันคือลายมุมแทบะ
ออกมาลูกวันนี้ละลายเลย
สิไปสิ
ออกมาลูกหลานมันสิเหยียบตัวกับปุ้นยา
แม่บ่ยังไงซัน
โอ้ย นี่นะ อ้วนอีก
เอาบ่กับพูดอีกแล้วเอาบ่
ขึ้นไปขึ้นไป
เสียนไหม
ขึ้น
เกี่ยงเรื่อย
ขึ้นดีๆขึ้นดีๆจนนั้นตก เออนางกินนี่พอแหละ
เครื่องจับ ยังบ่เบิด
อาสปาเงียบสู แล้วกูบอกให้เห็ดแต่หึง แล้วบอกหูกูจะสิแตก โคตรโค สู้อาสวดอยู่
บ่ได้ย่านไผบ่ได้ย่านบ่ได้ย่านคน
บริยานจักดี
สบายดีพี่น้อง
ให้ก็ไปหาหน่อไม้เนาะ
โอ้ยมันยังลูกเอ้ยอย่าสุโกดลาย
ไปหากับบัตรห่อข่าวเพราะเรื่องนอกสู้จะเสียไปหา
ไปหาอะไรเข้าไปแพ้มื้อนี้
<laughs>
มันบ่ได้พอเจ็ดเลยแต่ไม่กินกับปกติปกติ
ใครใครไปเอานะ
นี่ไปแต่พอได้ตำโป่ง
ไปแต่สี่โมง
โป่งไปแต่สี่โมง
มึงไป
ไปซื้อมาซาวโล
ชาวโลบ่
ปลาตัวสู
เฮ้ยสโลแกนให้นั่งพังแน่กินแล้วแล้วก็ห่อน้ำ
แนวมัน
ใครแต่มันหมดแพงขับปุ่นก็ได้
โลสิบสองพันเลย
เอาที่จ้องมาป่ะ
น้ำยา
แปดโมง
โอ้ยบัตรเสียข่าวพูนจังไป
ไปแต่เที่ยวนะจะเก่า
อืมเหี่ยวหั่นแหละอุ้ยบ่เหี่ยวนะสวย
หาหมอนะ
เนาะ
มาเอาบน
โอ้ยมันก็ขึ้นมาใหม่
แดดมันบ่ได้อึด
อืม
ป่านใหม่นะชอบบ่จ้าสื่อไป
สุภาพบทจัก
ไปเกิดตี
อืม ไปหล่อตีนเขาซื่อ
ไปบ่ได้อีหยังบ่พญายปานน่ะได้ตรงนึงกับบ่เต็ม
ก็ได้แกง
ๆหาย
ที่เบิ่นไปมานั่นน่ะเนี่ย
กระสั่งหัวซุกวะบ่อนกูพาไปกินตีนสุปบนจากไป
แกงใหม่บื้อสิว่า
อืม
ฉันว่าอันนี้แบกมาคนละกระสอบ
ต้องขอบใจมันซุยค่ะมันต้องขอบใจมัน
ที่มันไหลเนาะ
เออ ไปพอไปเจออันดงหน่อไม้
เฮ้ยของกู
อยู่เป็นเลยนะบ่าว
โหดโผเนาะสูโอ้อันนี้แห่งกระขาด
โอ้ยให้กับหาง่ายมันจะไปนั่น
บริกินยังกับบ่ถูก
อ้าว
จะเห็นตอนอยู่หาเลย
เจาะกู
หาดูเขาเกลียด
พ่อนางอ้าน่ะว่าว่าแม่บ่ไก่ไปหาอันไปหาหน่อไม้ได้แต่แม่เออ
ใช่บ่
เอาปลาโลนี่
บ่มันตกลงไปนะ
ตกมันก็บ่ได้งุม
เอาปลาว่างเลยบอยปลาว่างมันคือบ่กินมันก็ห่อเอาเมื่อบ่กิน
ลูกมันบ่อยากสู้
ที่แรกจะกินเมื่อเอามือหาเวิร์กเวิร์ก
อืมอีแม่
นี่น่าละนอนซื้อนะสู้คนหนึ่ง
พอได้ลูกหนึ่งและกาเจ็บแท้ๆปวดแท้ๆบ่เอาอีกแล้วหลาบจื้อบ่เอาอีกแล้ว
ลูกซองนี่ค่ะ
ปัดอองล่องมาอีกแล้วแป๊บเดียว อีหยังก่อนเวลาไปหาหมอเนี่ยเพิ่นห้องเจ็บห้องปวดเนี่ยหมอด่าหันแล้วแม่
บ่เห็นบ่อีปะกุงน่ะ
เนอะ
ไปขอเกิดในอีนี่ อีนี่ก็บอกให้เกิดในความพันเลย
อืม
อัดเมียแล้วจะไปไปขอเกิดน้ำอี อีควนแบบลูกของยายท่าน อีควนก็ว่าเขาอัดไปแล้ว
ไม่เกิด
บ่ให้เกิดดอกไปทางใหม่โลกเขาบอกคนนะเขาบอก
แซ่บอยู่
อีปะกงผู้ชายว่าเล่นดี ยายท่านั่น
เบิ่งให้กูซิมนะน้ำมัน
เอออีปะกง นายยุ่นคือเราน่ะ
เออนายยนนี้เออ
เออ เออเออลูกเราสื่อกง
ชั่วโมงเกิด
ไปหาไฟไฟกับบอกให้เกิดน้ำหายมาเยอะ
อืมน้ำกระปุ่นมักแซ่บๆเหมือนซูกินละลายแน่
ๆเกิด
แต่ธรรมดาบริเพศอะ
แต่ใจบ่ทัน
ท่านผมมากินกับข้าวปิ้งเพื่อน
แม่กินแล้วไปเอาเท้าเขานะ อีแม่
โดย
กินแล้วไปเอาเท้า
แม่
อุ้ยลูกขอกินอยู่สบัดนี้เบิ่งก่อน
เออเดี๋ยวซื้อมาจ้า
มันบ่เป็นกะปินะ
กะปีใส่น้ำกระปุ่น
ปีตอน กะปิแขนนั่น
บ่บ่มีนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปเอากะปินี่ฮะ
เออ
กะปีกะปุ
คอยเดียวว่าเอากะปิมาจ้า
ตะวันมึงคือปล่อยผัวมึงกินผู้เดียว มึงคือบ่มึงคือบ่ไปป้อนผัวมึงแน่
กูก็ยังครึ่งหนึ่งก็ยังบ่เบิดแล้วลืมใส่
นี่เอาถ้วยเอาสิ
<coughs>
แซ่บอยู่นะ เผ็ดบ้าง สิเผ็ดอีหยังเด้ อีตำหุงเผ็ดกูนี่ก็ยังกินได้
แซ่บอ้วนแซ่บ
จำ
ปากกูจัก
อืม สงสัยอยู่กูว่า
จานนี้ให้เขาหวานครับ
มันจังหวะเพชรนี่มันเจ็บปาก
มันขับไปแสบปากค่ะตี้
มันถือปากมันเลยแกมันก็บ่เพชรมันถือปากตัวมันบาดเลย
ไม่อยู่แบบ
จักไปโดดจังได้จังว่าเขากำแพง
ที่จริงมันก็บ่ได้เพชรเท่าใดดอกมันถือปากมัน
แม่ธรรมดานะ
พี่น้องฟองไปเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสำนี้
ที่ตัวจงเสียงมันแบบนั้นเมียนกำลังสีเด็กค้าสะดุดล้ม
อืม
สะดุดล้มเลย
อืม อืม มันแบบบ่ได้อันอันนั้นจักดีบ่ อืมบ่ได้ค่า โซตีนไก่ครับอันลูกศิษย์น่ะอยู่เทิงหมอพู้นเด้อ ตีนไก่น่ะยังอยู่พูด อีแม่ได้กินแซ่บๆแบบนี้บ่คิดฮอดผัวน่ะบ่ อยากให้ผัวกินน้ำเพราะว่า ผัวคนใดแม่ หือ
คนที่ได้ก็ว่าไปแม่
คุณนะ <laughs> หน้าปอถวน
ปีสองพันสิบเก้าว่าแม่หรือปีสอง
นี่ทุกปีบ่แม่
นี่ทุกปีหน่อยแม่เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆหน่อยแม่
แม่ก็เอาผู้ปีนี่สุดท้ายอันติอีแม่
โอ้ปีสุดท้าย